โอเมก้า OCEAN เขียนโดย อิสระ and ชน คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชาย โอเมก้าเวิร์ส ตัวละคร ฉาก สถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ 6 ครอบครัว ให้เสียงภาษาไทยโดยน่องไก่ เจ้าของเรือนผมสีทองนอนหลับคดตัวซุกอยู่ใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ ในขณะที่อัลฟาซึ่งตื่นขึ้นมาก่อนทำได้แค่คอยวอแวแกล้งขยับพลิกตัวไปมา สลับหอมแก้มซ้าย จูบแก้มขวา หวังว่าจะทำให้คนหลับรำคาญจนรู้สึกตัวตื่น เฮ้ย คุณนาวี อย่าแกล้งสิ โอเชียน นายต่างหากที่กำลังแกล้งฉันอยู่ เฮ้อผมไปแกล้งอะไรคุณ ตาผมยังไม่ลืมขึ้นด้วยซ้ำ เปลือกตาขยับเปิดขึ้นมาได้ในที่สุด เข้าทางนายจ้างเจ้าเล่ห์ที่รอจังหวะ เพราะอย่างนี้ถือว่าคนขี้เซาตื่นแล้วจริงๆ ก็นายมานอนเบียดทำให้ฉันตื่น เพราะฉะนั้นนายต้องลุกขึ้นมาทำให้มันกลับลงไปหลับอย่างเดิม
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก NC18+ จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ
ขอโทษครับคุณนาวี คนที่ยืนรอจังหวะอยู่นานกระแอมผ่านลำคอออกมาเบาๆ แต่ทำเอาเจ้าของแผ่นหลังมันเลื่อมสะดุ้งโหยง เอ้ย คุณนาวี เขาเข้ามาอีกแล้ว โอเมก้าผวากอดเจ้านาย ก่อนจะชี้นิ้วไปยังคนไร้มารยาทที่ชอบเดินเข้าห้องมาโดยไม่รู้จักเคาะให้สัญญาณ นายมีอะไรชัก เห็นหรือเปล่าว่าฉันยุ่งอยู่ เรื่องด่วนครับ อัลฟาซึ่งเมื่อสักครู่เพิ่งเดินผ่านพ้นประตูสวรรค์อันวาบหวิว ยื่นมือออกไปกระดิกเรียกขอเสื้อคลุมอาบน้ำมาจากมือเลขา หากทว่าเขาไม่ได้นำมันมาสวมใส่เอง เสื้อคลุมสะอาดวางผ้าลงไปบนร่างเปลือยสมส่วนชวนมอง พร้อมคล้องผูกสายรัดปกปิดเนื้อขาวจากสายตาขวาง เดี๋ยวฉันมานะ คล้อยหลังอัลฟาทั้งสอง โอเชียนพยุงร่างสะบักสะบอมปวดเมื่อยขึ้นมาจากเตียง จากนั้นรีบลุกไปอาบน้ำจัดการล้างคราบต่างๆออก จมูกพยายามสูดดมกลิ่นตัว เพราะกลัวว่ากลิ่นโอเมก้าจะเผยความลับของตนออกมาให้คนอื่นรู้ ในความคิดร้อนรนกระวนกระวาย เร่งคิดหาทางหนีทีไล่ จะทำอย่างไรเพื่อเอาชีวิตรอดลงจากเรือลำนี้ได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ถูกอัลฟาลากไปรุมโทรมข่มขืนหรือฆ่าทิ้ง ข้อเสียของโอเมก้าคือมีกลิ่นฟีโรโมนอันยั่วเย้ารันจวนใจจนกลายเป็นความเชื่อฝังอยู่ในหัวทุกคนว่าโอเมก้าเกิดมาเพื่อยั่วยวนปลุกปั่นอารมณ์กำหนัดของผู้คนโดยไม่สนว่าคนผู้นั้นจะเป็นใคร บ่อยครั้งจึงมักเกิดเหตุการณ์อันน่าสังเวชอาทิเช่นผิดลูกผิดเมียได้เสียกันอย่างไม่สมยอมท้องโดยไม่ตั้งใจเพราะไม่อาจปกป้องตัวได้ในยามร่างกายอ่อนแอ หรือถูกข่มเหงกดขี่จากอำนาจที่มากกว่าอย่างอัลฟาเอ๊ะกลิ่นนี้ มือหยิบเสื้อผ้าของอัลฟาซึ่งถอดกองอยู่บนอ่างล้างหน้าตั้งแต่เมื่อคืนขึ้นมาดมก็จะนึกอุบายบางอย่างขึ้นมาได้โอเมก้าวิ่งกลับออกไปยังเตียงนอนโอเชียนตลบผ้าปูที่นอนขึ้นมา เดินมองหาของที่พอมีคมอยู่บ้าง กรีดฉีกส่วนนั้นแล้วพับมันเหน็บใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงใน ถุงเท้าของเจ้านายถูกสวมใส่ทับเพราะต้องการอาศัยฟีโรโมนอัลฟาช่วยกลบกลิ่นโอเมก้าตัวเองโอเชียน ฮะครับ ทำอะไร คือผมไม่มีเสื้อผ้าใส่ ผมขอใส่เสื้อผ้าของคุณได้ไหม เสื้อสูทตัวใหญ่ถูกชูขึ้นมาพร้อมคำถาม เดี๋ยวฉันให้คนเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ ตาคมมองไล่ขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้ากางเกงจนถึงเสื้อหลวม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เราก็กลับขึ้นฝั่งแล้วใช่ไหมล่ะผมใส่เสื้อของคุณก็ได้ มือจับกระชับเสื้อตัวหลวมจากนั้นรีบติดกระดุมอย่างรวดเร็ว แต่มันมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นไคลของฉันอยู่ ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ ตามใจ บนโต๊ะอาหารมื้อเที่ยงเรียงรายเต็มไปด้วยอาหารนานาชนิด เบื้องหน้าบนจานอาหารหรูหรากุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เท่าแขนถูกผ่ากลางแบะออกมีเนยผสมชีสอย่างดีพ่นไฟส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไม่กินเหรอ เจ้านายอัลฟาหันไปถามคนที่นั่งมองจานอาหารตาละห้อย ผมไม่กินอาหารทะเล โอเมก้าเบือนหน้าหันมองไปทางอื่นทำไมนายแพ้อาหารทะเลอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับแต่ผมว่ายน้ำเล่นกับพวกมันทุกวันทำใจกินไม่ลง เพราะฟีโรโมนประจำตัวคือกลิ่นของสัตว์ทะเลยามลงไปแหวกว่ายใต้น้ำเขาจึงสามารถส่งถ่ายกลิ่นอายความรักความปรารถนาดีแผ่กระจายออกไปผ่านกลิ่นกายสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลทั้งน้ำตื้นน้ำลึกมีกระดองไม่มีกระดองทั้งมีครีบมีหาง ล้วนแล้วแต่เหมือนคนในครอบครัว แล้วจะให้ทำใจกินเพื่อนกินพี่กินน้องโอเมก้าหนุ่มจึงทำใจไม่ได้จริงๆชักจัดการที อัลฟาพยักหน้าหันไปหาเลขาซึ่งยืนเยื้องอยู่ด้านหลังเป็นการออกคำสั่งโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาเป็นคำเลขาคนสนิทที่รู้ใจเจ้านายเพียงยกนิ้วกระดิกเรียกบริการ ให้ยกจานล็อบสเตอร์นั้นออกไปแล้วนำเมนูใหม่มาเสิร์ฟแทน คุณนาวีจะอยู่ชมการแสดงพิเศษคืนนี้หรือเปล่าครับ หุ้นส่วนคนหนึ่งเอ่ยถามมาจากอีกฟากของโต๊ะอาหารยาว ผมมีธุระสำคัญต้องกลับไปจัดการครับ เชิญพวกคุณตามสบาย ลมหายใจยาวอย่างโล่งอกของเงือกรับจ้างถูกผ่อนออกมาเบาๆจากคนที่เพิ่งได้รับสเต็กเนื้อจานใหม่ ตาเหลือบขึ้นมามองพร้อมยิ้มให้เจ้านายอย่างโล่งอก ปากยิ้มยินดีให้อาหารจานอร่อยส่วนหูเงี่ยฟังข่าวดีว่าในที่สุดก็จะได้ออกไปให้ไกลจากฝูงอัลฟาตัวอันตรายเสียที ลองชิมอันนี้สินายน่าจะชอบ เนื้อฉ่ำชิ้นโตถูกเฉือนนำไปวางให้ในจาน ขอบคุณครับ คุณนาวีดูจะใส่ใจหวงแหนในเงือกตัวนี้เหลือเกินนะครับ นักธุรกิจสายเลือดอัลฟาคนหนึ่งสูดกลิ่นความหวงแหนลอยมาจากเจ้าของเรือผมใส่ใจและหวงแหนทุกอย่างที่เป็นของผมโอเมก้าขยับยืดตัวตรงแซงเคี้ยวเนื้อคำใหญ่อย่างช้าๆทั้งที่หน้าอกแน่นเพราะแรงบีบอัดมวลอากาศจากรอบด้านฟีโรโมนของอัลฟาหลายคนหลายกลิ่นตบตีรอบกายจนทำให้โอเมก้าหนึ่งเดียวเกือบเอาตัวเองไม่รอด เหนื่อยเหรอ ร่างสูงเดินหอมหายใจถี่ออกมาจากห้องอาหารขณะกำลังเดินไต่บันไดขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือเพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับฝั่ง ครับ สงสัยเมื่อคืนนอนน้อยไปหน่อย นอนน้อยนั่นส่วนหนึ่งใช้พลังงานไปกับกิจกรรมบนเตียงนั่นก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเกิดจากการต้องมาตกอยู่ภายใต้วงล้อมของอัลฟานับร้อยบนเรือ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนหลบไปทางใดโอเชียนต้องผจญกับแรงกดดันจากรอบด้านหวาดระแวงจนแทบไม่เป็นตัวเองถ้าอย่างนั้นกลับไปแล้วรีบพักผ่อนนะเพราะเดี๋ยวคืนนี้คงต้องนอนน้อยอีกฮะ โอเชียนกลับมาถึงห้องพักสิ่งแรกที่ทำคือตรงไปเปิดลิ้นชักแล้วกินยาระงับฮอร์โมนจากนั้นรีบถอดเสื้อสลัดกางเกงกางเกงในถุงเท้าของเจ้านายออกไปใส่ตะกร้านั่นเองจึงค่อยหายใจโล่งคอขึ้นมาได้บ้าง นักดำน้ำรับจ้างเปลี่ยนสวมกางเกงว่ายน้ำแล้วเดินออกไปยังระเบียงห้อง ก่อนจะพุ่งเหลากระโจนดำลงไปยังใต้น้ำ ใช้ความเย็นสบายจากท้องทะเลบำบัดอาการอ่อนเพลียของร่างกายการได้ว่ายน้ำหรือลอยตัวไปมาอยู่บนผิวน้ำคือความผ่อนคลายและทำให้ร่างกายนั้นสดชื่นมีความสุขไหนว่าเหนื่อยไง ทำไมถึงยังลงไปว่ายน้ำอีก เจ้านายอัลฟาเดินลงมาตามขั้นบันไดวนก็จะหยุดนั่งยองลงไปยังบันไดเกือบขั้นสุดท้าย ก็เพราะเหนื่อยไงครับเลยลงมาผ่อนคลายสักหน่อย เจ้าของเรือนผมสีทองนอนแผ่กลางแขนกลางขาแงนหน้าท้าแสงแดดแล้วปล่อยให้ตัวเองลอยไปตามแรงพัดพากระแสคลื่น
ดูเหมือนนายจะชอบทะเลมาก ครับ ผมชอบมาก เรียกว่ารักมันก็ได้ ฉันเกลียดทะเล สายตาเหม่อมองไกลออกไปยังสุดปลายขอบฟ้า เบื้องหน้าไกลออกไปนั้น คือทะเลสีครามอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่ผมรักทะเล มือกวักน้ำเค็มขึ้นมาลูบหน้า ก็จะว่ายน้ำกลับมาเกาะอยู่ตรงราวบันไดเหล็กขั้นสุดท้าย ติดปลายเท้าอัลฟาหนุ่ม ทะเลมาทำลายครอบครัวของฉัน นิ้วเท้าสีขาวขยับเกรงจิกลงบนพื้นบันไดราวกับไม่อยากให้ถูกน้ำทะเล แต่สำหรับผม ท้องทะเลคือบ้าน กุ้งหอยปูปลาพวกนั้นคือครอบครัวผม คนที่ลอยตัวอยู่ในทะเลช้อนสายตาเงยหน้าขึ้นมามอง ครอบครัวนายทำลายครอบครัวฉัน ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคุณ แต่ผมเชื่อว่าครอบครัวของผมไม่เคยทำร้ายใคร เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ผมจะพาคุณไปเที่ยวบ้านของผม มือเปียกยื่นยกชูขึ้นมา นาวีก้มลงไปมองฝ่ามือสีขาวนั้นอย่างชั่งใจ หมายความว่ายังไง ไปดำน้ำกัน ฉันว่ายน้ำไม่เก่ง แต่ผมว่ายน้ำได้เหมือนปลา มาเถอะครับ เชื่อใจผม นักดำน้ำมืออาชีพโหนตัวขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นขยับเข้ามาช่วยปลดกระดุมถอดเสื้อ รูดซิปกางเกงให้ สายตาตื่นกลัวไม่มั่นใจของอัลฟามาพร้อมกลิ่นฟีโรโมนแปรปรวนไม่มั่นคง เงือกรับจ้างเดินกลับไปเลือกหาอุปกรณ์ดำน้ำมาให้เจ้านายอย่างคล่องแคล่ว โอเชียน ไม่ต้องกลัวครับ ไว้ใจผม รีบฝีปากประกบจูบหนุ่มอัลฟานุ่มนวล กระทั่งจังหวะลมหายใจของเจ้านายกลับมาเป็นปกติ โอเชียนจึงดึงแว่นตาดำน้ำแล้วส่งสน็อกเกิลให้เจ้านาย ผมจะว่ายอยู่ข้างๆคุณเอง คนเชี่ยวชาญชำนาญการดำน้ำหย่อนตัวลงไปลอยคอ จากนั้นยื่นมือขึ้นมาส่งให้ คนที่มีความหลัง เพราะเคยสูญเสียครอบครัวไปกับอุบัติเหตุทางทะเล ค่อยๆนั่งลงไปยังบันไดขั้นสุดท้าย ปลายขาหย่อนจมลงไปยังท้องทะเลลึกเบื้องล่าง คุณนาวี ไว้ใจผมนะครับ นายจะไม่ทิ้งฉันใช่หรือเปล่า โอเชียน แปลว่ามหาสมุทร ผมจะพยุงเรือลำนี้ และพาคุณกลับมาส่งจนถึงฝั่งอย่างปลอดภัย ผมสัญญา ผิวบนน้ำซึ่งคลื่นลมแปรปรวน ชวนให้อัลฟารู้สึกหวาดกลัวไม่มั่นคง หากแต่เมื่อถูกดึงให้จมลงไปยังท้องทะเล เบื้องล่างนั้นกลับมีเพียงความเงียบสงบ เย็นสบาย ใต้ท้องทะเลสีคราม เคียงข้างคือเงือกรับจ้าง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่หางนายเงือก คอยว่ายวนคลอเคลียอยู่เคียงข้าง นิ้วเรียวชี้ต่ำลงไปยังพื้นทรายสีสว่าง มองเห็นอยู่ลึกลงไป ก็จะดึงรั้งแขนเขาให้ดำดิ่งลึกลงไปอีก ปลาทะเลสีสวยฝูงใหญ่ซึ่งเขาเคยเห็นมันผ่านหน้าต่างห้องนอนบัดนี้พวกมันกำลังว่ายน้ำตีวงโอบล้อมเข้ามาใกล้จนปลายหางเล็กๆสะบัดมาถูกแก้มถูกตัวเหมือนพวกมันกำลังมาทักทายเชื้อเชิญแขกผู้มาเยือน แนวปะการังโขดหินที่เขาคิดเสมอว่ามันเป็นของจำลองในตู้ปลาอยู่ต่อหน้าดูแปลกตากว่าทุกคราว ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของผม เป็นยังไงครับชอบหรือเปล่า นักดำน้ำรับจ้างหันมายิ้มหวานหลังจากพาเจ้านายกลับขึ้นมานั่งหอบอยู่ตรงระเบียงห้อง ท้องฟ้าไกลๆเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนเพราะจวนจะพบค่ำ มันดีกว่าที่ฉันคิดเยอะเลย ผมดีใจนะครับที่คุณชอบครอบครัวของผม ฉันไม่ได้ชอบเพียงแค่ครอบครัวตัวเล็กของนายใต้ทะเลนั่นหรอกนะ เพราะฉันก็ชอบนายเหมือนกัน แล้วคืนนี้คุณยังอยากให้ผมมาเคาะกระจกหน้าต่าง แล้วว่ายน้ำให้คุณดูอยู่หรือเปล่าครับ คนที่รับจ้างมาใส่หางเงือกว่ายน้ำโชว์เอ่ยถามนายจ้างเปลี่ยนจากการใส่ชุดเงือกว่ายน้ำอยู่นอกหน้าต่างห้องนอน เป็นใส่หางเงือกไปนอนเกยหมอนบนเตียงฉันคืนนี้น่าจะดีกว่า มือหนาวางลงไปบนส่วนโค้งของเอวแข็งจูบแตะลงไปบนส่วนลาดของไหล่สูง อะไรกันครับนี่คุณจะให้ผมใส่หางเงือกลงไปหาคุณในห้องน่ะเหรอ มันจะไม่ตลกเกินไปเหรอครับ ฉันกำลังคิดว่าถ้าคืนนี้นายใส่หางแล้วไปนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำในห้องฉัน มันคง เซ็กซี่ไม่น้อย แก้มยกเพราะอมยิ้มจากอัลฟามาพร้อมกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นจนคนฟังยากเกินจะปฏิเสธ คืนนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ ต่อจากเมื่อคืนไง ริมฝีปากจูบดูดดื่มชื่นฉ่ำกับรสชาติหวานละมุนนานครู่ใหญ่ ก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆผละอกเมื่อได้กลิ่นไหม้ขมๆลอยมาตามสายลม โอเมก้าเด็กกว่าต้องพยายามเก็บซ่อนแซงว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้กลิ่นแห่งความไม่พอใจของอัลฟามารยาทน้อย นี่คุณชาร์กผมถามจริงๆเถอะ คุณเคาะประตูไม่เป็นหรือยังไง เจ้าของห้องพักหันไปมองค้อนด้วยความไม่พอใจ ฉันมาดูแลคุณนาวี ความปลอดภัยของคุณนาวีสำคัญกว่ามารยาททำไม คุณคิดว่าผมจะทำอะไรเจ้านายของคุณอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ถ้าห่วงนักแล้วทำไมไม่ล่ามโซ่ผูกติดเอวเอาไว้ล่ะ โอเมก้าโยนเสื้อผ้าเจ้านายคืนกลับไปให้หัวหน้าบริการด ส่วนตัวเองกระโดดกลับลงไปในทะเลแล้วแกล้งว่ายน้ำไปไกลๆรอจนอัลฟากลิ่นเหม็นไหม้พาเจ้านายกลับออกไปแล้วตัวเองจึงว่ายน้ำกลับขึ้นมาบนห้องช่วงเวลาของอาหารมื้อค่ำภายในห้องอาหารสำหรับพนักงาน โอเชียนกวาดตามองหาพวกบริการดที่ปกติจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมากินข้าวแต่วันนี้กลับไม่เห็นใครเลยสักคน พี่ พวกบริการเขาไปไหนกันหมด โอเชียนหันไปถามทีม safety นักดำน้ำขณะตักข้าวใส่ปาก ออกไปกับคุณนาวีอ้อคืนนี้คุณชาร์กบอกว่าคุณนาวีจะกลับดึก นายไม่ต้องลงไปดำน้ำให้กลับห้องพักได้เลย แล้วพรุ่งนี้เช้าล่ะครับ standby เอาไว้แล้วกันเผื่อว่าคุณนาวีเกิดอยากดูเงือกว่ายน้ำขึ้นมา ครับ หลังจากกินมื้อค่ำจนอิ่มโอเชียนรีบกลับมาที่ห้องหลังจากอาบน้ำอาบท่ากินยาระงับฮอร์โมนแล้วลงมายืนเลือกหางนายเงือกที่คิดว่าสวยที่สุดแบกออกลงไปยังห้องของนาวีซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินต่ำสุดของบ้าน หลังจากมองเวลาแล้วคิดว่าคงใกล้เวลาที่นายจ้างจะกลับมาจากข้างนอกโอเมก้าจึงเข้าไปเตรียมตัวเซอร์ไพรส์อยู่ภายในห้องน้ำ เอ๊ะ กลิ่นนี้มัน โอเมก้ายกมือขึ้นมาแตะตรงปลายจมูกเมื่อได้กลิ่นแปลกๆลอยมาจากห้องนอนใหญ่ และมั่นใจว่านี่ไม่ใช่กลิ่นของนาวีแน่นอน ดวงตาลีหลีมองผ่านช่องว่างเล็กๆตรงซอกประตูห้องน้ำ เห็นผู้ชายใส่ชุดดำอำพรางใบหน้าสองคนเดินวนอยู่ภายในห้องนอนแต่เขาไม่คิดว่าพวกมันจะเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย เพราะพวกมันไม่ได้ให้ความสำคัญหรือสนใจสิ่งของมีค่าใดๆเลย ไปเถอะ ไม่กี่นาทีชายชุดดำทั้งสองก็เดินหลบออกไปจากห้องโดยไม่ได้แตะต้องหรือหยิบของอะไรออกไปแม้แต่ชิ้นเดียว ทำอะไรของมันวะ คนที่หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำเดินออกมาก้มๆเงยๆอยู่ตรงเตียงนอนของนายจ้าง โอเชียน นายกำลังทำอะไร คือผม นาวีเปิดประตูกลับเข้ามาภายในห้องพร้อมกับบริการคนสนิทที่พุ่งเข้ามาคว้าคอเสื้อยืดง้างหมัดใหญ่ยกขึ้นไปในอากาศ ชักหยุด มือหนาคว้าหมัดนั้นไว้ได้ก่อน นายเข้ามาทำอะไรในห้องนี้ เสียงเขียวเอ่ยถาม ก็ ฉันให้โอเชียนเข้ามาเองนายออกไปได้แล้ว คุณนาวี ไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้เช้าถ้าฉันไม่เรียกห้ามใครเข้ามาโดยพลการอีกเข้าใจไหม อัลฟาผู้เป็นเจ้านายหันไปกำชับหัวหน้าบริการ ตาขวางเขียวปัดยังจับอยู่บนใบหน้าหล่อละมุนของเจ้าหนุ่มนักดำน้ำครับ มารอฉันนานแล้วเหรอ คล้อยหลังเลขาคนสนิทนาวีดึงเอาเจ้าของเอวแน่นเข้ามาสวมกอดในทันที เดี๋ยวครับคุณนาวีอย่าพึ่ง ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ มือยกขึ้นไปตะปบปากซึ่งกำลังโน้มต่ำลงมาจูบ ทำไม มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้ มีคนแอบเข้ามาในห้องของคุณท่าทางดูน่าสงสัยมากเลย โอเมก้าชี้นิ้วไปยังบริเวณที่ชายชุดดำทำตัวน่าสงสัยมายืนทำอะไรกันอยู่นานให้นาวีดู เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังตอนนี้ฉันอยากไปนอนแช่น้ำในอ่างกับนายเงือกของฉันแล้ว ตามใจคุณ คิ้วขมวดคลายปมแล้วเดินกลับเข้าไปยังห้องน้ำเพื่อเตรียมเปิดน้ำใส่อ่างรอท่า ดวงตาสีเข้มเอี้ยวกลับหันไปมองยังทิศทางซึ่งนิ้วเรียวชี้บอกทางเมื่อครู่ ก่อนจะกระตุกจุดประกายรอยยิ้มขึ้นมาก่อนจะถอดเสื้อถอดผ้าโยนทิ้งกองลงไป หางสีนี้ฉันไม่เคยเห็นนายใส่มาก่อนเลย นาวีลูบลงไปบนสะโพกกลมส่วนที่เป็นชุดนายเงือกสีทองสลับมุก ส่วนปลายหางออกสีทองสลับริ้วส้มสดใส หางนี้ปกติเอาไว้ใส่โชว์ฤดูร้อนครับ ช่วงนั้นอควาเรียมจะมีแสดงโชว์ของทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียน จะเป็นแนวปะการังสีแดงสีมันจะตัดกันเวลาถ่ายภาพออกมาจะสวยเป็นพิเศษ อย่างนั้นเหรอ ครับ แต่ฉันว่า มันก็พิเศษทุกชุดนั่นแหละ ในสายตาฉันนายใส่อะไรก็สวยสมส่วนเซ็กซี่และพิเศษเสมอ บนขอบอ่างน้ำใบใหญ่มีปลายหางคล้ายขนนกสีทองถูกวางพาดเกยระยะโผล่ออกมาสองคนนอนอิงแอบแนบกายสลับกอดสลับจูบอย่างดูดดื่มก่อนที่หางสีทองสวยจะถูกนายจ้างจับเปลื้องถอดออก คุณนาวี แบบนี้ดีใช่หรือเปล่า นายชอบให้ฉันทำแบบนี้หรือเปล่าโอเชียน นายจ้างช่างเอาใจกระซิบถามเงือกหนุ่มในอ้อมกอด ชอบครับมันดีที่สุดเลย ร่างเอนนอนซบลงไปสูดกลิ่นอายอัลฟาหอมสดชื่น ฉันยังมีอะไรดีๆอีกหลายอย่างเลยนะ ที่จะทำให้คืนนี้ของเราเป็นคืนสุดพิเศษ นายพร้อมหรือเปล่า ผมพร้อมมาตั้งนานแล้วครับ ต้องอย่างนี้สิโอเชียนของฉัน หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความสุขความอ่อนเพลียเพราะเสียทั้งเหงื่อเสียทั้งน้ำอีกทั้งเรี่ยวแรงกำลังถูกนายจ้างสูบหายออกไปจนหมด โอเชียนทิ้งตัวหลับไปในทันทีหลังจากที่ช่วยให้เจ้านายเดินไปสุดปลายทางแห่งความสุขสำเร็จ มือดึงผ้านวมขึ้นมาห่มกันหนาวจากนั้นร่างเปล่าเดินเปลือยกายขยับไปยืนอยู่ส่วนปลายเตียง ตาเขม็นจ้องเขม็งไปยังส่วนที่เมื่อช่วงค่ำโอเชียนชี้นิ้วนำทางบอกว่าเห็นคนต้องสงสัยเข้ามาในนี้ หัวหน้า ไงโอเชียน ตกลงว่าจะย้ายกลับมาทำงานที่อควาเรียมอย่างเดิมหรือว่าไม่กลับ เอายังไงว่ามา หัวหน้างานจากอควาเรียมโทรกลับมาถามความสมัครใจจากลูกน้องเนื่องจากอีกไม่กี่วันจะครบกำหนดว่าจ้างในสัญญาเดือนแรก โอเชียน อันที่จริงผมก็พอทำได้แหละครับผมอยู่ต่ออีกสักเดือนก็ได้หัวหน้า นิ้วกดลดระดับความเร็วสายพานลู่วิ่งให้ค่อยๆช้าลง หัวหน้า เออ ถ้าทำได้กูจะได้หายห่วง โอเชียน หัวหน้า ผมรบกวนอะไรหัวหน้าหน่อยสิ โอเมก้าหันกลับไปมองรอบห้องออกกำลังกายแล้วขยับเดินลงมาจากลู่วิ่งไปหลบอยู่มุมหนึ่งของห้อง หัวหน้า อะไรวะนี่มึงจะยืมตังกูเหรอ โอเชียน โอ้ยไม่ใช่ ผมจะยืมหัวหน้าทำไมล่ะ หัวหน้า กูจะไปรู้ได้ไงล่ะเห็นใครเข้ามาขึ้นต้นหัวครับครับมีเรื่องให้ช่วยไม่พ้นเรื่องเงินสักคนเอ้ามีอะไรว่ามา โอเชียน คือว่า ผมมีของสำคัญอยากให้หัวหน้าช่วยหาซื้อจากกรุงเทพส่งมาให้หน่อย เนื่องจากต้องการใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆปิดบังสถานะโอเมก้าทำให้ยากดฮอร์โมนที่เตรียมมาใกล้จะหมด ไอจะเที่ยวออกไปเดินทะเลอทะล่าหาซื้อเองก็กลัวว่าจะผิดสังเกตเพราะที่นี่การจะออกไปไหนแต่ละทียากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน หัวหน้า ซื้อของ ซื้ออะไรวะ ทำไมแถวนั้นไม่มีขายหรือไง นี่มึงไปอยู่ถิ่นทุรกันดารขนาดไม่มีร้านค้าไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเหรอวะไอเชียน โอเชียน มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าไอ้ของที่ผมอยากได้เนี่ยหาซื้อยากนะ หัวหน้า หาซื้อให้หน่อยแล้วค่อยส่งพัสดุมาให้ผมที่นี่ เนื่องจากยากดฮอร์โมนโอเมก้าเป็นยาควบคุมที่ต้องมีใบกำกับรับรองและต้องซื้อจากโรงพยาบาลหรือคลินิกเฉพาะเท่านั้น เพื่อความปลอดภัยและเก็บข้อมูลลูกค้าหรือโอเมก้าให้เป็นความลับ ทุกอย่างจึงต้องทำอย่างรอบคอบที่สุด หัวหน้า มึงจะเอาอะไรก็ส่งรายงานแล้วกันเดี๋ยวจะไปซื้อให้ โอเชียน หัวหน้านี่น่ารักจริงๆเลย เอ๊ะสายตามองลงไปยังชายหาดเบื้องล่าง เห็นผู้ชายรูปร่างสูงสองคนกำลังก้มๆเงยๆด้วยท่าทางลับๆล่อๆหัวหน้า อะไรวะไอเชียนมีอะไรหรือเปล่า โอเชียน หัวหน้า รู้จักครูฝึกชุดการ์ด safety ดำน้ำที่มาทำงานพร้อมผมหรือเปล่า หัวหน้า เอ๊ะไม่เคยนะ ตอนที่กูบอกคุณชาร์กไปว่าต้องมีคนคอยดูแลความปลอดภัยเวลามึงลงดำน้ำ เห็นทางคุณชาร์กบอกว่าเขาเตรียมคนเอาไว้ให้แล้วกูก็เลยไม่ได้สนใจ ทำไมวะ โอเชียน หมายความว่าการ์ดทีมนี้คุณชาร์กเป็นคนหาเข้ามาเองอย่างนั้นเหรอ ทีแรกผมนึกว่าหัวหน้าส่งเขามาพร้อมผมซะอีกหัวหน้า กูจะส่งเขาไปทำไมล่ะไอ้ที่ทำงานกันอยู่นี่ก็แทบไม่ได้พักหายใจแล้ว โอเชียน เออ ช่างเถอะครับ ถ้าหัวหน้าไม่รู้จักก็แล้วไป ถ้ายังไงหัวหน้าอย่าลืมของที่ผมฝากซื้อนะ แล้วก็สำคัญมากๆ ห้ามให้คนอื่นรู้นะ หัวหน้า สายตาเพ่งมองพฤติกรรมนั้น แล้วเดินกลับออกไปออกกำลังกายต่อ กระทั่งสัก10 นาทีต่อมา การดูแลรักษาความปลอดภัยใต้น้ำทั้งสอง เดินเข้ามาในห้องออกกำลังกาย โอเชียน เดี๋ยวคืนนี้เตรียมลงดำน้ำด้วยนะ คืนนี้เหรอครับ ใช่ คุณนาวีเปลี่ยนแผนเหรอครับ นายเงือกรับจ้างโพล่งถามทันที เพราะเมื่อเช้านี้ก่อนที่เขาจะเดินออกมาจากห้องนอนเจ้านายมา นาวีเป็นคนย้ำกับเขาเองว่า คืนนี้ให้มารออยู่ที่ห้องเหมือนเดิม ใช่ แผนถูกเปลี่ยนแล้ว สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงพากย์โดย น่องไก่